โครงการส่งเสริมการอ่านตามรอยพระราชจริยวัตรสมเด็จพระกนิษฐาเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี โรงเรียนอยู่ประชานุเคราะห์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษา ปทุมธานีเขตสอง วัตถุประสงค์ หนึ่ง ส่งเสริมให้ครูและนักเรียนโรงเรียนอยู่ประชานุเคราะห์ มีนิสัยรักการอ่านและการแสวงหาความรู้ โดยมีหนังสือพระราชนิพนธ์ในสมเด็จพระกนิษฐา กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา เป็นสื่อในการเรียนรู้ห้องสมุด สอง เพื่อส่งเสริมให้มีกิจกรรมการอ่านอย่างหลากหลาย และต่อเนื่อง กิจกรรมที่ดำเนินการ กิจกรรมที่หนึ่ง กิจกรรมเสียงตามสาย กิจกรรมที่สอง กิจกรรมหนังสือเล่มโปรด
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงพอยี อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สอง โรงเรียนอยู่ประชานุเคราะห์ค่ะ หนังสือพระราชนิพนธ์ที่หนูชื่นชอบนะคะ มีชื่อว่าข้าวไทยไปญี่ปุ่น พระราชนิพนธ์โดยสมเด็จพระกนิษฐาเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารีค่ะ
กิจกรรมที่สาม กิจกรรมหนังสือใหม่
ห้องสมุดของเรานะคะมีกิจกรรมแนะนำหนังสือใหม่นะคะ เป็นของพระราชนิพนธ์นะคะ เช่น เย็นสบายชายรักนะคะ แล้วก็มณีสิ้นกำแพงนะคะ เป็นหนังสือของพระราชนิพนธ์นะคะ
กิจกรรมที่สี่ กิจกรรมอ่านดีมีรางวัล
เรียนฟังฟังอ่ะตบมือสามครั้ง ตบมือห้าครั้ง วันนี้นะคะเราจะเป็นการแข่งขันการอ่านแล้วตอบคำถามชิงรางวัลกิจกรรมนั้นชื่อว่า อ่าพูดอีกครั้งหนึ่ง อ่าเดี๋ยวครูจะให้นักเรียนอ่านแล้วก็ตอบคำถามกันนะคะใครตอบได้ครูจะให้รางวัล พอเลย
และกิจกรรมที่ห้า กิจกรรมห้องสมุดมีชีวิต ผลการดำเนินงาน หนึ่ง ครูและนักเรียนโรงเรียนอยู่ประชานุเคราะห์มีนิสัยรักการอ่าน และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระกนิษฐาเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี สอง นักเรียนมีทักษะการเรียนรู้ที่หลากหลายจากการร่วมกิจกรรมส่งเสริมการอ่าน